สวัสดีครับทุกคน พบกับ YeeHaaH กับเกม Summoners War Sky Arena ในโหมด RTA แล้ววันนี้เราจะมาเชียร์คนไทยที่กำลังไต่แรงกัน มาดูซิมีใครบ้าง มีชิปโดนมาเราไปดูกัน ตัวเถื่อนแห่ง Sky Arena มาแล้ว ชิปโดน สายเถื่อนเขาทำอะไร มาลีสองตัวคู่เทพเมกุมิไฟ แพนด้ามืด คิเมล่ามืด โอ้โห top tier ล้วนๆ จบด้วยไบสัน เอาว่ะ มาวัดกัน ใครเปิดก่อน ชิปโดนเปิดก่อน เปิดก่อน เปิดก่อน แล้วกระทืบแล้ว โอ้โห กระทืบหน้าสั่น โอ้ชิปโดนมาแรงรอบนี้ เฮ้ยยำยำยำหูยำยีว่ะ ย่ำยีว่ะดู ไม่ stun ดิวะ อ๋อ มันรีไง เขารีพาลาดินไปแล้ว ทีนี้ก็จบแล้ว ซอยจุ จะรอดไหม จะรอดไหม ดู ย่ำยีว่ะ โอ้ยทุบแล้วบด นี่ตัวละเฉียบขาด เละไหม เละไหม เละ DC เทียน DC ชื่ออะไรเนี่ย อ่านยากจัด ไป อ่านยากใช่ไหม ชิปโดนน่ะบอกอ่านยากก็ไป ชิปโดนนี่เฉียบเหมือนเดิม สายเถื่อน ต่อไปดูดิ มีใคร โอ้โห คนนี้ น่าจะชื่อ กิ๊ก กิ๊กกับ คุณเป็ก <laughs> เราเชียร์กัน แมตช์2คนไทยฝั่งคุณกิ๊ก เจอคุณเป็กสาม แบ็กสามเล่นสายลีสเบลลีสนะลีสแล้วก็เล่น speed สู้ เจอทีมรับดีเคน้ำ ดีเคล้ม มาเล่น speed โอ้โหสแลบอะ ตายเล่นเกต อาร์เซนอลโอ้โหครึ่งหลอดโอ้โหตัวนี้มันสนุกสนานดีเหลือเกิน ย่ำยี ย่ำยีโอ้โหคุณกิ๊กจัดไปว่ะ คุณกิ๊กที่โถมหนักๆเลย จะว่ารับก็ไม่รับสักทีเดียวนะ จัดเต็มเลย โอ้ย คุณซีเครตคนไทย มาให้กำลังใจคุณซีเครต ให้กำลังใจบ้าเลย อันนี้มัน replay ย้อนหลังนะ ให้ <laughs> กำลังใจส่งกำลังใจตามหลังไป มาจากด้วยคู่เทพเลย บาเย็กไฟออมืด อาจารย์มืดแล้วก็จบด้วยล่มมืด ดูทรงแล้วคุณซีเครตน่าได้เปิดก่อนโอเคเจาะไม่เข้า stun ไม่ได้เจาะดิ โอ้โห เอายากอย่างเงี้ย ไบสันยังติดวิว ยังติดวิวเข้าไปอีกโอ้โห เอาคุณซีเครต เจอไปที ไปที แตกเกาะโอ้โห ไบสัน ดอกละ 4,000 เอาหวานเจี๊ยบไปเลย ผมฟาดทีเกินใหม่ สตันอีก ไม่ต้องเล่นแล้ว ซีเคร็ตบอกไม่ต้องเล่นแล้วอย่างนี้ ไปรอบหน้าเลย คุณกิ๊กอีกแล้วต่อไปคุณลอเรน คุณลอเรน เจอกับ มิสลิส ว่า คุณลอเรนเล่น combo ดั้งเดิม เซิร์ฟลมเซิร์ฟน้ำจัดไป มาใครเปิด คุยมืดเปิดก่อน พัดเร่ง speed buff ดาบเคียวชัตเตอร์ โอ้โหเตรียมแล้วเตรียมถาโถมโอ้โห เลือดไหลเป็นน้ำ ยังอยู่ มีม้าก็ต้านได้อยู่ โอ้โหกลับมาแล้ว comeback แล้ว ตอนนี้ต้องหวังพึ่งไม้อย่างเดียวแล้ว ไม้กระทืบ ลีอ่ะ ไม่ใช่ลีมันขโมย buff ไม่ติดสถานะแต่ขโมย buff ได้ปลด buff ได้ จินลีอีกลีมันลีเขาแรงกว่า ท่าหนึ่งนะ เยอะอยู่ แบงล่างพร้อมฮิวกลาง buff เฉียบ เลือดเขียวอีกแล้ว เมื่อไหร่จะจบเนี่ยเมื่อไหร่จะจบเนี่ย ศึกนรกโอ้โหกระทืบดู ติด EX ทีเดียวเท่านั้นแหละมิสซิลี่กลับบ้านนอน ต่อไปโอ้โหชิปดน ชิปดนเหรอ ชิปดนเจอคนเดิมเลยนะ TNDC โหมีคุณบาร์มอนโยโรอาโยโรไป โทษทีเสียงไม่ดีตอนนี้ ขี้มูกแบบเต็มจมูกเลย คอมโบคุณโยโร่แทงยับอย่างเดียว เอาแล้วปัญหาแล้ว เราใช้เวลาดึงวิธีการดึงเชงกอเกต โอ้ฝั่งตรงข้ามเขาช้ากว่า ไม่กลัวกอเกตอยู่แล้ว รอ ดูดใครดูดใคร น่าจะดูดม้าไปนะโอ้โหคึกคักเลยตอนนี้ ฉับฉับโอ้โหแรงอย่างแรง คิซอยจุโอ้โหซอยจุ พับพับ ฝันหวาน พี่ม้าเรา ต้องไปไหม โอ้โห700จะไปชาติไหนเนี่ย พี่ม้าเราจะไปชาติไหนเนี่ย โอ้โดนปรึ๊ดปาดปรึ๊ดปาดโอ้โห5,000 5,000จะเละเละเละไปหนึ่ง เสมอ3-3โยโร่เอาไหวไหม โยโร่โยโร่โดนซอยจู้เข้าไป อินห้อยเลย เอาว่ะ โอ้โหดู สับไม่เกรงใจใครเลยแม่นยำ 100% มาเนี่ย ดูแม่นยำ 100% มาเนี่ย โอ้โหซอยจุคุณโยโร่ นอนแผ่สองสลึงเลย เจอเขาเจาะไส้แตกเลย มีคุณ ลาลูเอน ลาลูเอน ลาลูเอนเจอมิสซิลี่ ดูซิใช่เกมเดิมไหมเฮ้ย ใช่เปล่านี่มันเกมเดิมนี่ ดูไปแล้วเกมนี้ ดูไปแล้วโทษทีครับข้ามเลย รู้ผลอยู่แล้ว คุณลาลูเอนดูไปแล้วนะ คุณบรามอนใช่แล้วเรามาดูบรามอนกันดีกว่า หนึ่งแดงนี่ก็เอาเสียวได้นะเจอ ประชาด้วยชักรา เจอ คอมโบโอ้โห รับ ค่อนข้างเล่นสายช้าหน่อยเล่นช้าแต่ชัวร์ เอาอะเจอ meta ใหม่ เงามืด ขโมยเกต โอ้โห ทั้ง slow ทั้ง stun slow ไม่มีผลกับ DK จัดไป แต่เรามีตัวนี้อยู่คุณบรามอนจะทำยังไงครับ ต้องเล่นแล้วต้องเล่นแล้ว ไม่กล้าใช้ ใช้ปุ๊บมีปัญหาชีวิตเลย โดนดึงเชงไว้เชงไว้ก่อน กลางเฉียบมาก ไม่กลางก็ฉีกแล้วต้องรีบกลาง นั่นนะปลดไว้ลูดปื๊ดลูดปื๊ด โอ้โหโดนโปรโวอีกไม่เหลือ คู่เทพจะทำอะไรได้ป่ะถ้าทำอะไรไม่ได้เสร็จเลยเนี่ย เงามืดยังไม่ออกเลยเกมนี้ ได้แค่สกิด สกิดใช่ไหมไปสกิด โอ้โห คุณบาร์มอนนี่ยืนแข็งแข็งสู้ ทีมแทงกี้ระดับใช้ได้ เรามาเจอบอยสลัด บอยสลัด บอยสลัด เจอกับบอลชอน ไม่รู้ชื่ออะไรเขาเรียกบอลชอนแล้วกัน บอยสลัดบอลชอน จัดไปว่ะ เจอสายบอมอู้ อู้ นี่ combo แบบ สามเหลี่ยมทองคำเลยนะเนี่ย บอยสลัด ลงบอมรัวๆเป็นปืนกลนั่นไง เดมอนซัดไปครึ่งหลอดก่อนเซิร์ฟเซิร์ฟ stun ได้หนึ่งตัว stun อีกไหม stun อีกสองตัวโอ้โหระเบิดรัวๆ เจาะเข้าไป stun ไหมโอ้โห stun ไปอีกไม่ต้องเล่นแล้ว บอยสลัดอีก จัดหนักว่ะรอบนี้จัดหนักเลยโอ้โห stun อีกไม่ต้องเล่นจริงๆลงบอมอีกโอ้โหดักทาง พี่ไม่ต้องทำอะไรแล้วครับ โอ้โห จะได้ทำไหม มีสิทธิ์อยู่ stun โอ้โหจบเกม ไม่ได้ทำอย่างนี้ แต่ต้องระวัง demon มืดมัน comeback ได้ เขาไม่แตะ demon เลยเห็นไหม ไม่แตะ demon มืดไม่แตะ demon มืดกัน โอ้โห demon มืด ตึ้ม ฮิวฮิวสู้ ตายไปอีกหนึ่งโอ้โหมันจืนแข็งเป็นหินเลยว่ะ ให้ตายเถอะ เสียบรัวๆ demon มืดไม่ทำงาน จัดไปเกาหลี KO โอ้ย อากาศดีนะซิกซักซิกซัก วันนี้ร้อนจะจัด อากาศนะร้อน อุ้ยอุ้ยเจอพี่ฟงหวินมาเนี่ย ยอนฮองเจอฟงหวิน จัดเลย เอาอยู่ว่า ยอนฮอง โอ้มาแล้ว สายบอมอ่ะ สายบอมกับพัดแสงของเขา คิเมล่าตัว top tier ทั้งนั้น ล่างมาแต่ฝั่งนี้จัดหนักจัดเต็ม ใบก่อนได้เปรียบโอ้โหลิง เร่งรีไว้รีติดรีติดได้จบเลยลิง โอ้โหสองตัวเอ๋อไปแล้วตอนนี้ ไม่ รีบไม่ร้อนไม่รีบไม่ร้อน แต่เขาแก้เกมได้โอ้โหโปรโวไป3โอ้โห EX โดนบอมสาดโอ้โหมึงยังจะแบบขยันอะไรขนาดนั้น โอ้โหตึงๆว่ะ โดน EX ดอกเดียวนี่ มีหน้าสั่น โอ้โหดูอิดมืดทำไมดูอิดมืดมันโหดกว่าดูอิดแสงจะจัดเลยวะ ดูอิดมืดมันโหดกว่าจะจัดเลยดู โอ้โห ไม่ได้เล่นเลยตอนแรกทรงสวยนะแต่โดนพลิกเพราะ EX ทีเดียว เกมเลยครับยอนฮอง นี่ไงยอนฮองดูไปแล้วชิปดอนกับเครซี่ ชิปดอนวันนี้ทรงสวยเหรอ โอ้โหซีซั่นก่อน3มิล ชิปดอนบอกไม่ไหวแล้วซีซั่นนี้ไต่มาต้องขอ3แดงนะ meta เขาพร้อมมากตอนนี้ วู้ วู้วัดกันเลย ใครไปใครอยู่รู้กันนั่นรีไม่ติด เจริญพอแล้วสตัน ฮีนสู้ แทงไส้แตก 32,000 ยัง เลือดเยอะเลือดเยอะ ซอยจุ โอ้โห ซอยจุจุ นั่น เจ็บปวด หมดคอมโบซะแล้วยืนแทงอย่างเดียว ฉับฉับอุ้ยยัง ซอยจุ ไม่เข้า โอ้โหคีเมล่าแค่ยืนเฉยๆก็ศัตรูก็สั่นแล้วชิปโดนได้ชัย โอ้ยยอนฮองเจอเจเจมาขอดูยอนฮองอีกทีหนึ่ง ยอนฮองนี่ตัวท็อปประเทศเลยนะ มา2ตัวเดิมของเขา3ตัวเดิมของเขากับพัดแสง เซิร์ฟออแล้วก็พัด ลง โคซี่ไป โอ้โห จะเอาใช้ด้วยบอมอย่างเดียวเลยตอนนี้ กลางดาบกลางปีกอย่างนี้3 turn ไม่เหลือแล้วไม่เหลือแล้ว คิม พี่ คิม EX ได้เปล่า โอ้โหรถเคียว นั่น ยังต้านทานอยู่ ยังใจเย็นไหม ดัก2ตัวแล้ว ใจเย็นรอ ใจเย็นรอ รอจังหวะนั้นไม่เอ็กไม่เอ็กก็ยัง ไม่เดือดร้อนอะไร ดูดเข้าไป ใส่จุ จุจุจุโอ้โห 6,000 เอาพลังมาจากไหนนักหนา เอาพลังจากไหนนักหนา เอาพลังจากไหนต้องหนาดู โอ้โหบัฟดาบ เอาว่ะซอยจุหลับอะ ตายทั้งยืนกินเจเจ เจเจเดสกะ น็อกเคโอ ชิปดอนเจอซูด โอ้ ใครวะนั่นน่ะกิวเอียงว่ะ กิวคนจีนนะ แต่ไม่ใช่พี่จิ๋วของเรา คุณสตาร์ทิกอู้ไอหมูแดง ไอหมูเด้ง ไอหมูเด้งเอามาเรามาจบสุดท้ายกับไอหมูเด้งกันดีกว่า ไอหมูเด้ง replay จะสั่นสะเทือนขนาดไหน สาดชุดเดียวไปเลยป่ะ มาสายบอมอีกแล้ว บอมเจอบอมอ่ะ บอมเจอล้างอ่ะ ล้างเจอแก้ แก้เจอไซเรน ไซเรนเจอเร่งโอ้โห combo อีหยังเดี๋ยวรู้กัน นั่นไงเร่งเกตละ ซอยจุ โซลิงโอ้โหแตกเกาะยัง รอจังหวะอยู่ โอ้โหติดโป๊ะปุ๊บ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  โอ้โหดีนะไม่ขยันเอ็ก ถ้าขยันเอ็กนี่จบเลยจับ เกาะเขายังแข็งอ่ะ จัดวะ จัดดีวะ โอ้โหพี่แก่มือแก่แสงนี่ยังเฟี้ยวอ่ะ แต่พอโดนไซเรนปุ๊บก็อย่างนั้นอย่างนั้นนะ เฮ้ยอะไรโดน stun เนี่ยตะกี้นะเป็นโดน stun ด้วยนะ ไหลไหล ไหลป่ะไหลเปล่าบาเย็กจับ ยัง ลงบอมสตัน แปลว่าไม่ต้องเล่นไง นี่คู่นี้เข้ากันดีเข้ากันดี อ๋อ บอมสองลูกก็ต้องไป 40,000 ลีด จัดไปหมูเด้ง เล่นแบบคล่องแคล่วมากปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ ถือมัน replay ที่สุดยอดเลยวันนี้คนไทยทำได้ดีตอนเช้าเนี่ยพลังงานเยอะ ตอนมืดชักเพลียโอเควันนี้เท่านี้ก่อน จัดไป